คุณผู้ชมครับปลูกกะหล่ำปลีขาดน้ำได้ไหมขาดนานแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเหม่งในช่องเหม่งเกษตรกรนอนเวนนะครับก็วันนี้อยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ จากที่เกริ่นไปหัวคลิปว่ากะหล่ำปีที่เราปลูกเนี่ยพันธุ์นอกฤดูเนี่ยมันขาดน้ำได้นานแค่ไหนหรือต้องควรรดน้ำบ่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันแล้วก็ผมมีเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับก็จะไม่มีคนรดน้ำประมาณ สามสี่ วันเตรียมการยังไงรับมือยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูวิธีของผมกัน นี่นะครับนี่คือแปลงหลังจากที่เราได้ทำการเคลียร์ใบของเขาออกไปแล้วนะครับหลังจากคลิปก่อนๆเนาะก็ได้ทำการพรวนดินเพิ่มเติมเนาะแล้วทีนี้ก็เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไม่อยู่นะไม่มีคนรดน้ำเราจะทำยังไงได้บ้างเนาะก็วิธีการของผมก็คือตอนแรกเนี่ยอันนี้เราไม่ได้คุมฟางนะครับเราไม่ได้คุมฟาง นะเราก็แค่มาคุมฟางแค่นั้นนะครับวิธีแรกวิธีแรก นะครับส่วนอันไหนที่ใบ มันยังใหญ่อยู่ยังคุมหน้าดินอยู่ก็ยังไม่ได้คุมฟางเพราะว่ายังไม่ได้เอาใบออกนะครับกะว่าแปลงนี้จะสองแปลงนี้จะกลับมาเอาออกที่หลัง เพราะว่าเอาลงให้ปลาเยอะแล้วก็เสียดายเดี๋ยวค่อยมาเอาออกทีหลัง นะครับแต่จริงๆก็ถ้าถามว่าถ้าไม่อยู่ไม่มีคนรดน้ำให้จริงๆควรจะต้องนะครับเคลียร์ใบออกเพื่อลดการคายน้ำนะครับเสร็จแล้วก็เอาฟางมาคุมแปลงแบบนี้นะครับ คุมแบบนี้วิธีการง่ายๆแค่นี้เลยคุณผู้ชมทำแค่นี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็อัดน้ำ ก่อนไม่อยู่รู้ว่าจะ ไม่มีเวลาลดน้ำมันอีก สามวันสี่วันนะครับอย่างของผมอย่างเงี้ย อัดน้ำเลยเช้าเย็นก่อนหน้านั้นเลยเช้ารอบหนึ่งอัดให้ชื้นลงไปแล้วก็ให้มันแห้ง ให้มันแห้งคือน้ำมันแห้งลงนะครับเสร็จแล้วก็ ตอนบ่ายมาอัดลงอีกทีหนึ่งอัดให้ทั่วเลยนะครับอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่มีฟางคุมนะฟางจะช่วยทำให้ความชื้นเนี่ยมันไม่ระเหยไปง่ายนักแดดไม่ส่องลงถึงมันก็จะมีความเย็นอยู่ในรากนะครับมีความเย็นอยู่ในบริเวณดินทำให้รากมันไม่ร้อนอากาศก็ไม่ระเหยแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนาะฟางเนี่ยเวลา กลางคืนน่ะมันจะมีความชื้นกับ ความเย็นขึ้นมามันก็จับตัวเป็นไอน้ำแล้วก็ตกกลับลงไปมันก็จะช่วยรักษาทำให้ ดินเรายังชื้นได้อยู่อีกนานนะครับก็จะช่วยได้นะครับอย่างนี้ก็มาคุมฟางหมดเลย นะครับไล่คุมฟางทั้งหมดอันนี้ก็คุมฟาง ทั้งหมดนะครับ มาคุมเพิ่มนะ ส่วนอันที่คุมอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรปล่อยมันนะครับ ก็คุม อันนี้คุมหนานะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้เจออะไร น่าจะเจอเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นไอ้ฟาโลนะครับ มาเล่นนะครับ กะหล่ำปีพังหมดเลยนะครับ จริงๆกะหล่ำปีในระยะนี้ต้องระวังไม่ให้ใบมันหายไปเยอะเกินไปก็ อันนี้อาจจะต้องตัดออกเลยนะครับ เพราะว่าใบหายไปแล้ว ไม่มี ไม่มีตัวสร้าง สารอาหารให้เขาแล้วก็จะชะงักแล้วก็หยุดเติบโตเลยนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะใครที่ ปลูกผักแล้วมีหมามีไก่อะไรนะครับ ต้องระวังเนี่ยนะครับ มีรอยด้วย ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ หรือฉีกไปทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผมผมนะครับ การอัดน้ำเนาะก็ก่อนหน้านี้ก็ให้น้ำหมักไปด้วยนะครับ จะได้เออมีความชื้นกินนะครับ ให้น้ำหมักเสร็จแล้วอัดน้ำนะครับ เขาก็จะอยู่ได้อีกหลายวันนะครับ อยู่ได้อีกหลายวัน เนาะก็ถ้าเป็นไปได้ก็รดน้ำให้ชื้นก่อนนั่นแหละแค่นั้นแล้วก็คุมฟางนะครับสำคัญที่สุดคือเรื่องการคุมฟาง ผมไม่ได้คุมตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ได้คุมปูเต็มแปลงตั้งแต่แรก ผมจะมาคุมตอนให้ปุ๋ยรอบสองเพราะว่าการที่ เราคุมรอบแรกเลยเนี่ยจะทำให้เราทำงานยากในช่วงแรก แต่ว่าพอใส่ปุ๋ยรอบสองปุ๊บให้คุมให้หนาขึ้นนะครับ แล้วถ้ามีธุระหรือไม่อยู่ไม่สะดวกอย่างผมเนี่ย ให้คุมฟางให้หนาหนาขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยอัดน้ำนะครับ อย่างผมไม่อยู่อีกประมาณ สี่ห้าวันเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูว่าเออมัน มีโอกาสที่เกิดความเสียหายไหมมาติดตามชมกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ คงจะได้ความรู้ไปนะครับว่า อัดน้ำยังไงนะครับ ดูแลยังไงถ้าเกิดไม่มีเวลาให้น้ำนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ผมเหม่งเกษตรกรนอนเวนลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ